สวยๆเฮ้ย โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาเด้อมากินเมียงนะกันนะจ้า วันนี้เพื่อนสาวมาหาแล้วมาทำผม เก็บไข่กับไปเก็บไข่อีกบ่เฮ้ยมื้อนี้
ไม่เอาไปคือเก่า
เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ หมูส่วนไปเก็บไข่เอาพี่น้องอะ
ท่านได้เปิดเบิ่งอยู่
แซ่บเธอได้นี่ เพราะท่านได้เอาลงหมดเด้อเฮ้ยเฮามีเวลา
เบิ่งแต่ยายนุชลำมันละเข้าไปเบิ่งอยู่
เอาบ่เฮ้ย นี่เฮ้ยแซ่บแซ่บด้วยแจ่วอันนี้เฮ็ดสูตรพิเศษคือเก่าหั่นล่ะ ซิมหนูว่าเฮ้ยจะคำ
โอ้ปานก็กินหมดเนาะ หลายหน่วย
อืม ที่ฝ่าวซอสหมดก็ได้
เออเอาไว้สักหน่อย เฮ้
น้ำลายแตกเอา
อืมซิมมันก็รู้จะคำ
เจ็บท้อง
อ่า ไม่ได้กินเยอะทำไมมันเปรี้ยวจังวะ
หมูนกหมูหยัง
อกนกอยู่ในข้างบ้านฉันนี่แหละ
จ้าอุนกคุณก็
มักม่วงแก้วก็มี มีทุกบักม่วงได้อยู่เฮือนหลังนี้
มาเลยเฮ้ย อืม
หมอนี้คือบุกินบุสมว่ะ เฮ้ยยกมาพี่เฮ้ยหมอ ยามาตัวยามา นั่นเห็นบ่
มันจะยกใส่เบาะ
บ่เป็นบ่บ่เป็นหยังเช็ดได้อยู่
คนเขานั่ง
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราเช็ดได้ไม่เป็นไร
ระวังเฮานะ
เราให้ลูกค้าเรามานั่งกินข้างในตลอดเราไม่ได้อะไรมากมาย แซ่บบ่
ครับ
บางคนมาเค็มก็เอาใส่อีกว่าเฮ้ยของเอฟบ่เค็ม
อืมอืมอืมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
อืมเนี่ย
ไม่เป็นหยังเดี๋ยวเช็ดได้ โอเคป่ะ น้ำลายแตกน้ำลายสอ เอาสักหน่อยก็ได้
เจ็ดละ กินได้
สมบอก
ส้ม
สมขนาดเลย
ปูคำผสมอ่ะ
มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ
โอ้ยสมละ เปรี้ยวบ่
ผู้ข้ามคือผู้สมว่ะ จักน้อยอยู่บ่เฮ้ย ว้าวบ่